มาร์ก เกฮีเลือกลิเวอร์พูลตัดสินใจเด็ดขาดเหนือแมนซิตี้ สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่หงส์แดงอัปเดต ประจำวันที่ 26 สิงหาคม 2568 ก่อนอื่น ทางทีมงานหงส์แดงอัปเดต ต้องกราบขออภัยในความผิดพลาดใน EP ที่ 142 ที่พูดผิดหลายคำด้วยนะครับ และทางทีมงานหงส์แดงอัปเดต พร้อมปรับปรุงแก้ไขให้ดีขึ้น หวังว่าท่านผู้ฟังจะให้อภัยในความผิดพลาดครั้งนี้ด้วยนะครับ งั้นเรามาเริ่มรับฟังข่าวกันเลยครับ วันนี้เรามีประเด็นร้อนที่กำลังถูกพูดถึงในตลาดนักเตะอังกฤษครับ เรื่องนี้เกี่ยวกับมาร์ก เกฮีกองหลังทีมชาติอังกฤษของ Crystal Palace ที่ล่าสุดมีรายงานว่าเจ้าตัวตัดสินใจเลือกจุดหมายปลายทางแล้ว หากต้องย้ายออกจากเซลเฮิร์สพาร์คในช่วงซัมเมอร์นี้ สื่อใหญ่ในอังกฤษอย่าง Daily Star รวมถึงฟาบริซิโอ โรมาโน นักข่าวชื่อดังก็ยืนยันตรงกันว่า หากต้องเลือกจริงๆ เกฮีเอนเอียงไปทางลิเวอร์พูลมากกว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ ทีนี้ลองมาวิเคราะห์กันแบบลึกๆ ว่าทำไมเขาถึงเลือกหงส์แดง ทั้งๆที่ซิตี้เองก็มีชื่อเสียง มีแชมป์และมีกุนซืออย่างเป๊ปกวาดิโอลาอยู่ในมือ ก่อนอื่น เกฮีกำลังอยู่ในปีสุดท้ายของสัญญากับพาเลซและที่สำคัญเขายังไม่มีทีท่าว่าจะต่อสัญญาใหม่ นั่นหมายความว่าหากพาเลซปล่อยให้เวลาเลยไปอีก ก็เสี่ยงเสียฟรีในซัมเมอร์หน้า ดังนั้นสโมสรเองก็เปิดรับการเจรจา แต่แน่นอนครับ พาเลซไม่อยากเสียถูกๆ ตัวเลขที่ถูกพูดถึงคือราว 47 ล้านดอลลาร์ไปจนถึง 60 ล้านดอลลาร์ ซึ่งถ้าคิดเป็นเงินปอนด์ก็ประมาณ 37 ถึง 47 ล้านปอนด์ ทีนี้ถามว่าลิเวอร์พูลทำไมถึงสนใจ คำตอบคือเราขาดกองหลังตัวกลางที่มีความเร็ว แข็งแรงและเล่นบอลกับเท้าได้ดีมาสักพักแล้วครับ โดยเฉพาะในยุคของ Arne Slot ที่เน้นการต่อบอลจากแดนหลัง เกฮีถือว่าตอบโจทย์ เพราะเขาไม่ใช่แค่กองหลังสายตัดเกม แต่ยังมีคุณสมบัติพาบอลขึ้น และเล่นเกมรุกได้ด้วย ขณะที่ฝั่งซิตี้ ความจริงเกฮีก็อยู่ในลิสต์นะครับ แต่เป็นเพียงแผนสำรองเท่านั้น โดยสื่ออังกฤษรายงานว่าซิตี้จะขยับจริงก็ต่อเมื่อพวกเขาปล่อยมานูเอลอาคานจิ หรือนาธานอาเก้ออกไปก่อน ตอนนี้ก็มีกาลาตาซารายที่สนใจอาคานจิ และเอเวอร์ตันที่เล็งอาเก้เอาไว้ นั่นหมายความว่าความจริงจังของซิตี้ยังไม่เต็มร้อย ต่างจากลิเวอร์พูลที่ต้องการเสริมตรงนี้ทันที ส่วนทางฝั่ง Crystal Palace เอง โอลิเวอร์ กลาสเนอร์ ผู้จัดการทีมก็ยอมรับแบบตรงไปตรงมากับ BBC Sport เลยครับว่า เขากังวลว่าหากเสียเกฮีไป โดยไม่สามารถหาคนแทนได้ จะทำให้ทีมอยู่ในสถานการณ์ยากลำบาก ถึงขนาดพูดติดตลกว่า ถ้าเกฮีออกไป บางทีฉันอาจจะต้องลองใส่สตั๊ดลงเล่นเอง เพื่อให้เห็นว่าตัวเลือกในทีมตอนนี้ยังน้อยมาก แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือท่าทีของตัวนักเตะครับ เกฮีอยากย้ายไปที่ที่เขาจะได้ลงสนามต่อเนื่อง ได้เป็นแกนหลักของทีม และได้โอกาสพัฒนาตัวเองต่อไป การเลือกหงส์แดงจึงมีเหตุผลชัดเจน เพราะที่แอนฟิลด์เขามีโอกาสก้าวขึ้นมาเป็นตัวหลักในระยะยาว ต่างจากซิตี้ที่ตำแหน่งกองหลังมีตัวเลือกชั้นนำอยู่แล้วหลายราย หากลิเวอร์พูลปิดดีลนี้ทันก่อนตลาดปิด 1 กันยายน ถือว่าเป็นการเสริมแผงหลังที่ตรงจุดมากๆ แต่ถ้าไม่ทันก็มีรายงานว่าหงส์แดงอาจกลับมาเดินหน้าใหม่ในปี 2026 โน่นเลย ดังนั้นนี่คือจังหวะที่ต้องบอกว่าลิเวอร์พูลจำเป็นต้องกล้าครับ เพราะตลาดกำลังจะปิด และถ้าไม่คว้าไว้ตอนนี้อาจต้องเสียเวลาไปอีกหลายปี สรุปส่งท้าย เกฮีเลือกแล้วครับลิเวอร์พูลคือทีมที่อยู่ในใจ แต่ทุกอย่างขึ้นอยู่กับการเจรจาระหว่างสโมสร และตัวเลขค่าตัวที่พาเลซต้องการ แล้วแฟนหงส์แดงล่ะครับ คิดยังไง ถ้าเป็นคุณจะยอมจ่ายเกือบ 50 ล้านปอนด์เพื่อได้เกฮีมาสู่แอนฟิลด์ตอนนี้เลย หรือจะรอไปก่อนเพื่อเก็บเงินไว้เสริมตำแหน่งอื่น ฝากคอมเมนต์ความคิดเห็นของคุณไว้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ช่องหงส์แดงอัปเดตของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
Harvey Elliott ส่งข้อความถึง Rio Ngumoha หลังสร้างประวัติศาสตร์ให้ลิเวอร์พูล ต่อไปผมจะพาไปเก็บบรรยากาศหลังเกมสุดมันลิเวอร์พูลบุกไปเฉือนชนะนิวคาสเซิลยูไนเต็ด 3-2 ที่เซนต์เจมส์พาร์คครับ เกมนี้ไม่ใช่แค่ชัยชนะธรรมดา แต่เป็นการเปิดตัวราชาหนุ่มคนใหม่ของลิเวอร์พูลอย่างริโอ งูโมฮา ดาวรุ่งวัยเพียง 16 ปี ที่ทำประตูชัย และสร้างสถิติหน้าใหม่ให้กับสโมสร ขอเล่าย้อนเหตุการณ์ก่อนครับ เกมนี้จริง ๆ มีดราม่าตั้งแต่ครึ่งแรก เมื่อแอนโธนี่ กอร์ดอนของนิวคาสเซิลโดนใบแดงไล่ออกจากการเสียบหนักใส่เวอร์จิล ฟาน ไดค์ทำให้หงส์แดงได้เปรียบตัวผู้เล่น แต่แปลกที่ครึ่งหลังนิวคาสเซิลกลับเป็นฝ่ายครองเกมได้มากกว่า ลิเวอร์พูลออกนำก่อน 2-0 จากไรอัน กราวเบนเบิร์กและฮูโก เอคิติเก้ที่ยังคงยิงได้ต่อเนื่อง แต่พอเข้าสู่ครึ่งหลัง นิวคาสเซิลตีเสมอได้สำเร็จจากบรูโน่ กิมาไรส์และวิลเลียม โอซูล่า สกอร์กลับมาเป็น 2-2 นาทีที่ 88 บรรยากาศในสนามบอกเลยครับ ร้อนแรงสุดๆ ตรงนี้เอง Arne Slot ตัดสินใจเสี่ยง ส่งชุดผสมลงสนาม ทั้งวาตารุเอนโด ฮาวิเอลเลียต และเจ้าหนูงูโมฮา ที่เพิ่งอายุ 16 ปีลงไป ซึ่งสุดท้ายการตัดสินใจนี้ก็เปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์ของสโมสร ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บ 11 นาที ลิเวอร์พูลได้จังหวะสวนกลับ โมฮัมเหม็ด ซาลาห์เปิดบอลเข้าเขตโทษ โดมินิก โซบอสไล ปล่อยบอลหลอดขา ปล่อยให้งูโมฮาหลุดเข้าไปยิงเสาไกล บอลเสียบตาข่ายอย่างสวยงาม กลายเป็นประตูชัย 3-2 ให้ลิเวอร์พูล และเป็นการประกาศแจ้งเกิดของดาวรุ่งเลือดใหม่แห่งแอนฟิลด์ หลังจบเกม เว็บไซต์ทางการของลิเวอร์พูลก็แชร์ภาพและสถิติว่า งูโมฮากลายเป็นนักเตะที่ทำประตูให้สโมสรได้ตั้งแต่อายุเพียง 16 ปี
จากนั้น Harvey Elliott ที่ตัวเองก็เคยเป็นดาวรุ่งมาก่อนหน้านี้ ได้แชร์โพสต์ลงอินสตาแกรมพร้อมข้อความสั้นๆ แต่กินใจว่า ภูมิใจในตัวคุณ ราชาหนุ่ม เป็นการยืนยันครับว่างูโมฮาไม่ได้แค่สร้างความฮือฮากับแฟนบอล แต่ยังได้รับการยอมรับจากเพื่อนร่วมทีมในห้องแต่งตัวด้วย ทีนี้มาลองมองภาพรวมกันบ้างครับ ก่อนเกมนี้สื่อหลายเจ้าโดยเฉพาะฟุตบอลอินไซเดอร์รายงานว่าลิเวอร์พูลอาจต้องหันกลับไปให้ความสำคัญกับแนวรุก โดยมีชื่อ Alexander Isak ของนิวคาสเซิลที่ผลักดันอยากย้ายมาแอนฟิลด์เป็นข่าวตลอด แต่หลังจากงูโมฮาโชว์ฟอร์มแบบนี้ บวกกับเอคิติเก้ที่ยิงได้ต่อเนื่อง เสียงวิจารณ์ก็เปลี่ยนไปทันที กลายเป็นว่าลิเวอร์พูลอาจไม่จำเป็นต้องทุ่มเสริมแนวรุก สิ่งที่ชัดเจนกว่าคือ เราขาดความแข็งแกร่งในแนวรับครับ เกมนี้แม้ได้เปรียบตัวผู้เล่น แต่เราก็ยังเสียประตูง่ายๆ 2 ลูกให้กับนิวคาสเซิลนี่คือสัญญาณเตือนที่ชัดเจนว่า Arne Slot ต้องโฟกัสไปที่การเสริมแนวรับโดยด่วน เพื่อไม่ให้ปัญหาซ้ำรอยตลอดฤดูกาล สรุปส่งท้าย ชัยชนะ 3-2 เกมนี้อาจถูกจดจำเป็นวันของริโอ งูโมฮา วันที่เด็กอายุ 16 ปี ขึ้นมาช่วยทีมชุดใหญ่ และกลายเป็นสัญลักษณ์ของอนาคตใหม่ที่แอนฟิลด์แต่คำถามคือเพื่อนๆแฟนหงแดงคิดยังไงครับ คุณอยากเห็นสโมสรให้โอกาสดาวรุ่งอย่างงูโมฮาขึ้นมาเรื่อยๆ เหมือนที่เราเคยเห็นกับเจอราร์ดหรือฟาวเลอร์ในอดีต หรือคิดว่ายังไงก็ตามเราก็ต้องเสริมทัพด้วยกองหลังประสบการณ์สูงเข้ามาเพื่อสร้างสมดุลให้ทีม ฝากความคิดเห็นไว้ได้เลยครับ แล้วอย่าลืมกดติดตามหงแดงอัปเดต เพื่อไม่พลาดทุกข่าวร้อนของลิเวอร์พูลครับ
กอร์ดอนเปิดปาก สิ่งที่บอกฟานไดค์หลังใบแดงสุดฉาว เราจะพาไปเจาะลึกอีกหนึ่งประเด็นที่ร้อนแรงมากจากเกมลิเวอร์พูลบุกชนะนิวคาสเซิล3-2 ที่เซนต์เจมส์พาร์คครับ เกมนั้นเต็มไปด้วยดราม่า แต่หนึ่งในจังหวะที่ถูกพูดถึงมากที่สุด ก็คือการที่แอนโธนี่ กอร์ดอนโดนไล่ออกจากสนาม เพราะพุ่งเสียบใส่เวอร์จิล ฟานไดค์ย้อนเหตุการณ์กันสักนิดครับ นาทีที่ลิเวอร์พูลนำอยู่ 1-0 จากลูกยิงของไรอันกราเวนเบิร์ก กอร์ดอนพยายามไล่บอลในแดนหลัง และเลือกสไลด์เข้าใส่กัปตันทีมลิเวอร์พูลแต่พลาดโดนตัวเต็มๆ โดยไม่ได้แตะบอลเลย ผู้ตัดสินไซมอนฮูเปอร์ ชูใบเหลืองในตอนแรก แต่หลังจาก VAR เข้ามาเช็ค จังหวะนี้ก็ถูกอัปเกรดเป็นใบแดงทันทีทำให้นิวคาสเซิลเหลือผู้เล่นเพียง 10 คนตั้งแต่ครึ่งแรก แม้แม็กพายส์จะพยายามสู้จนตีเสมอได้ 2-2 จากบรูโน่ กิมาไรส์และวิลเลียมโอซูล่า แต่สุดท้ายพวกเขาก็ต้องพ่ายแพ้ เพราะประตูชัยในนาทีที่ 110 ของ Rio Ngumoha เจ้าหนูวัย 16 ปีของลิเวอร์พูล หลังเกม กอร์ดอนถูกวิจารณ์อย่างหนักครับ ทั้งจากแฟนบอลและนักวิเคราะห์ ว่าเป็นจังหวะที่ขาดสติ และทำให้ทีมเสียเปรียบโดยไม่จำเป็น แต่เจ้าตัวก็ออกมาเปิดใจผ่านอินสตาแกรมทันที โดยบอกว่า ผมอยากขอโทษเพื่อนร่วมทีมและแฟนๆ ความตั้งใจของผมบริสุทธิ์ ผมไม่ได้อยากทำร้ายใคร นอกจากนี้เขายังเสริมอีกว่า เขาได้เข้าไปพูดคุยกับฟานไดค์หลังเกม และกัปตันลิเวอร์พูลก็เข้าใจดี กอร์ดอนบอกว่า ผมอยากจะขอโทษเวอร์จิลด้วย ผมไม่เคยตั้งใจจะเข้าสกัดใครแบบนี้ เราคุยกันหลังจากนั้น และเขาก็รู้ดี ตรงนี้ถือว่าน่าสนใจครับ เพราะในวงการฟุตบอลเรามักเห็นการปะทะกันแรงๆ แล้วมีความบาดหมางตามมา แต่เคสนี้ฟานไดค์เลือกที่จะไม่ต่อเรื่อง และเข้าใจในมุมของกอร์ดอนทำให้บรรยากาศไม่บานปลายไปมากกว่านี้ ทีนี้ลองมาดูผลกระทบกันบ้างครับ การโดนใบแดงครั้งนี้ทำให้กอร์ดอนต้องโดนแบน 3 นัดติดต่อกัน ซึ่งถือว่าเป็นปัญหาใหญ่ของนิวคาสเซิลเพราะตอนนี้พวกเขากำลังขาดแคลนกองหน้าตัวเลือกอยู่แล้ว Alexander Isak กำลังพยายามผลักดันการย้ายไปลิเวอร์พูลจนไม่ได้ลงสนาม คัลลัมวิลสันก็ถูกปล่อยออกไปช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา เหลือเพียงวิลเลียมโอซูล่ากองหน้าดาวรุ่งที่เป็นตัวเลือกธรรมชาติคนเดียวในทีม ดังนั้นการหายไปของกอร์ดอนที่ปกติถูกใช้เป็นเบอร์ 9 จำเป็น จึงทำให้เอ็ดดี้ฮาวต้องเจอปัญหาใหญ่ในการจัดทีมในช่วงโปรแกรมถัดไป มองในแง่ของลิเวอร์พูลเกมนี้ยิ่งตอกย้ำสิ่งที่แฟนบอลพูดกันครับ ว่าแม้เราจะชนะได้ แต่ปัญหาแนวรับยังมีอยู่ เพราะถึงจะได้เปรียบตัวผู้เล่นตั้งแต่ครึ่งแรก แต่ก็ยังโดนยิงคืนถึง 2 ลูก เรื่องนี้ Arne Slot ต้องเร่งแก้ไขด่วน สรุปส่งท้ายครับ ใบแดงของแอนโธนี่ กอร์ดอนไม่เพียงแต่เปลี่ยนรูปเกม แต่ยังอาจเปลี่ยนอนาคตระยะสั้นของนิวคาสเซิลด้วย การขาดเขาไป 3 นัด รวมกับปัญหาในแนวรุกที่ยังไม่ลงตัว อาจทำให้ทีมของเอ็ดดี้ฮาวต้องเจอกับงานหนักแน่นอน แล้วแฟนหงแดงล่ะครับ คิดยังไงกับจังหวะนี้ คุณมองว่ากอร์ดอนตั้งใจเล่นแรงใส่ฟานไดค์จริง หรือเป็นเพียงอุบัติเหตุในเกม และที่สำคัญ คุณคิดยังไงกับการที่ฟานไดค์เลือกให้อภัยและไม่เอาเรื่องหลังเกม ฝากความคิดเห็นไว้ได้เลยครับ
เจมี่ คาร์ราเกอร์วิจารณ์แรงแข้งลิเวอร์พูลค่าตัว 40 ล้านยังไม่ดีพอ สล็อตต้องคิดหนักก่อนเจออาร์เซนอล เราจะมาพูดถึงประเด็นร้อนที่กำลังถูกพูดถึงอย่างหนัก หลังจากที่ลิเวอร์พูลเก็บชัยชนะได้ก็จริง แต่ฟอร์มการเล่นกลับทำให้หลายคนต้องตั้งคำถาม โดยเฉพาะนักเตะค่าตัว 40 ล้านปอนด์อย่าง Milos Kerkez ที่โดนตำนานอย่างเจมี่ คาร์ราเกอร์วิจารณ์แบบตรงไปตรงมาเกมล่าสุดลิเวอร์พูลบุกไปเฉือนชนะ Newcastle 3-2 จากประตูชัยในช่วงท้ายของเจ้าหนูวัย 16 ปี Rio Ngumoha เรียกได้ว่าเป็นชัยชนะที่ทำให้แฟนบอลโล่งใจ แต่ถ้ามองในรายละเอียดจริง ๆ แล้วคำถามสำคัญก็คือทำไมลิเวอร์พูลถึงยังต้องลุ้นเหนื่อยขนาดนี้ ทั้งที่คู่แข่งเหลือผู้เล่น 10 คน และหนึ่งในคำตอบก็คือฟอร์มการเล่นของ Milos Kerkez แบ็กซ้ายทีมชาติฮังการีวัย 21 ปี ที่ถูกเซ็นเข้ามาเพื่อเป็นตัวแทนในระยะยาวของแอนดี้โรเบิร์ตสัน เคอร์เกสเพิ่งย้ายมาร่วมทีมในซัมเมอร์นี้ ด้วยค่าตัวประมาณ 40 ล้านปอนด์ หลายคนมองว่าเป็นการลงทุนเพื่ออนาคต เพราะโรเบิร์ตสันเริ่มมีอาการบาดเจ็บบ่อยขึ้น และฟอร์มในซีซั่นก่อนก็ไม่คงเส้นคงวาเหมือนเดิม แต่การเริ่มต้นของแข้งรายนี้กลับยังไม่เป็นไปตามที่แฟนบอลคาดหวัง คาราเกอร์ในฐานะกูรูของ Sky Sports ออกมาพูดชัดเจนว่าเคอร์เกสเป็นหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้นิวคาสเซิลได้ประตูแรก โดยเขามองว่านักเตะรายนี้เสียท่าให้บรูโน่ กีมาไรส์ง่ายเกินไป ในจังหวะขึ้นมง และยังดูเหมือนขาดความมั่นใจในเกมรับ คาร่าพูดไว้ชัดเจนว่า เขาเริ่มต้นอาชีพกับลิเวอร์พูลได้แย่มาก ดูประหม่า เกมแรกกับบอร์นมัธก็ลำบาก เกมนี้ต้องเจอกับเอลังกา และเขาก็ยังไม่เอาอยู่ คุณอาจไม่ใช่กองหลังที่ร่างกายใหญ่ที่สุด แต่คุณต้องกระโดด ต้องท้าทาย นี่คือสิ่งที่เขายังทำได้ไม่ดีพอ คำพูดนี้สะท้อนให้เห็นว่าการจะเล่นให้ลิเวอร์พูลในตำแหน่งแบ็กซ้ายไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เพราะคุณต้องเจอกับตัวรุกระดับท็อปของพรีเมียร์ลีกแทบทุกสัปดาห์ ทีนี้ประเด็นสำคัญที่แฟนบอลกำลังจับตามองก็คือ Arne Slot จะเลือกใช้ใครในเกมใหญ่กับอาร์เซนอลสุดสัปดาห์หน้า เพราะนี่ไม่ใช่เกมธรรมดา แต่เป็นหนึ่งในเกมชี้วัดทิศทางฤดูกาล และคู่แข่งก็คือทีมที่ลุ้นแชมป์โดยตรง โรเบิร์ตสันอาจจะเสียตำแหน่งตัวจริงในช่วงหลัง แต่ในเกมใหญ่แบบนี้ประสบการณ์และความเก๋าของเขาอาจเป็นสิ่งที่ทีมต้องการ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเจอกับตัวรุกฝั่งขวาของอาร์เซนอลไม่ว่าจะเป็นบูกาโยซากาหรือหากเขายังบาดเจ็บ อาจเป็นโนนี่มาดูเอเก้ซึ่งล้วนเป็นผู้เล่นที่มีความเร็วสูง และเล่นงานแบ็กซ้ายได้ตลอดเวลา ดังนั้นสล็อตต้องตัดสินใจให้ถูกต้อง เพราะหากเลือกผิด เกมนี้อาจเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญก่อนเข้าสู่ช่วงพักเบรกทีมชาติเลยก็ว่าได้ อย่างไรก็ตาม แฟนบอลลิเวอร์พูลเองก็ควรให้เวลาเคอร์เกสด้วย เขาเพิ่งอายุ 21 ปี และนี่คือ 2 เกมแรกของเขาในพรีเมียร์ลีกกับทีมหงส์แดง และลีกที่ขึ้นชื่อว่ายากที่สุดในโลก หลายคนก็เคยเจอช่วงเวลาที่ยากลำบากตอนย้ายมาใหม่ ไม่ว่าจะเป็นฟาบินโยหรือแม้แต่โมฮัมเหม็ดซาลาห์ที่ตอนอยู่เชลซีก็ไม่ประสบความสำเร็จ แต่สุดท้ายเขาก็กลับมาแจ้งเกิดได้กับลิเวอร์พูลคำถามที่ผมอยากชวนแฟนๆคิดและแลกเปลี่ยนก็คือ ถ้าเป็นคุณ คุณจะเลือกใครลงเล่นแบ็กซ้ายในเกมกับอาร์เซนอล ระหว่างประสบการณ์ของโรเบิร์ตสันหรืออนาคตของเคอร์เกส ลองคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ครับ เพราะนี่อาจเป็นการตัดสินใจที่ชี้อนาคตของทีมในฤดูกาลนี้เลยก็ได้ อย่างไรก็ตาม แฟนบอลลิเวอร์พูลเองก็ควรให้เวลาเคอร์เกสด้วย เขาเพิ่งอายุ 21 ปี และนี่คือ 2 เกมแรกของเขาในพรีเมียร์ลีกกับทีมหงส์แดง และลีกที่ขึ้นชื่อว่ายากที่สุดในโลก หลายคนก็เคยเจอช่วงเวลาที่ยากลำบากตอนย้ายมาใหม่ ไม่ว่าจะเป็นฟาบินโยหรือแม้แต่โมฮัมเหม็ดซาลาห์ที่ตอนอยู่เชลซีก็ไม่ประสบความสำเร็จ แต่สุดท้ายเขาก็กลับมาแจ้งเกิดได้กับลิเวอร์พูลคำถามที่ผมอยากชวนแฟนๆคิดและแลกเปลี่ยนก็คือ ถ้าเป็นคุณ คุณจะเลือกใครลงเล่นแบ็กซ้ายในเกมกับอาร์เซนอล ระหว่างประสบการณ์ของโรเบิร์ตสันหรืออนาคตของเคอร์เกส ลองคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ครับ เพราะนี่อาจเป็นการตัดสินใจที่ชี้อนาคตของทีมในฤดูกาลนี้เลยก็ได้ ลิเวอร์พูลเดินหน้า 120 ล้านปอนด์ล่าตัว Alexander Isak Newcastle ประชุมลับหวังรั้งกองหน้าไว้ เรามีประเด็นร้อนที่แฟนลิเวอร์พูลทั่วโลกกำลังจับตามอง นั่นคืออนาคตของ Alexander Isak กองหน้าทีมชาติสวีเดนของนิวคาสเซิลที่ตอนนี้กำลังตกเป็นข่าวอย่างหนัก ว่าจะย้ายมาร่วมทัพลิเวอร์พูลด้วยค่าตัวมหาศาลระดับ 120 ล้านปอนด์ เรื่องราวมันไม่ได้หยุดแค่การยื่นข้อเสนอครับ แต่ล่าสุดมีการเปิดเผยว่าบอร์ดบริหารของนิวคาสเซิลถึงขั้นจัดการประชุมลับกับอิซักถึงที่บ้านของเขาเลยทีเดียว หลังจากที่ทีมเพิ่งพ่ายแพ้ต่อหงส์แดงแบบเจ็บปวด ทั้งที่นำก่อน 2 ประตู และเล่น 10 คนเกือบครึ่งเกม สุดท้ายมาโดน Rio Ngumoha ยิงปิดกล่องในนาทีที่ 100 ตามรายงานของ Daily Mail การประชุมครั้งนี้มีเจมี่ รูเบน เจ้าของร่วม และจาโคโบโซลิส ผู้อำนวยการสโมสร เดินทางไปพูดคุยกับอิซัก จุดประสงค์ก็เพื่อพยายามโน้มน้าวให้เขาอยู่กับทีมต่อไปในฤดูกาลนี้ สิ่งที่พวกเขายื่นข้อเสนอให้อิซักคือ การกลับมามีความสัมพันธ์ที่ดีกับทั้งเพื่อนร่วมทีมและแฟนบอล โดยมีเงื่อนไขว่าเขาจะต้องออกมาขอโทษ ทั้งในที่สาธารณะและแบบส่วนตัว เพื่อให้บรรยากาศกลับมาราบรื่น แต่คำถามคือ นักเตะอยากอยู่จริงหรือเปล่า ย้อนกลับไปเมื่อเกือบ1เดือนก่อนลิเวอร์พูลเคยยื่นข้อเสนอไปแล้วที่ 110 ล้านปอนด์แต่ถูกปฏิเสธไป ขณะเดียวกันเบนเจคอบส์นักข่าวสายตลาดซื้อขายก็รายงานว่า หงส์แดงประเมินแล้วว่าตัวเลขที่เหมาะสมไม่ควรเกิน 120 และจะไม่ยอมขยับไปใกล้ๆ 150 ล้านแน่นอน เพราะอาจทำให้ตลาดนักเตะพังไปทั้งระบบ ขณะเดียวกันสิ่งที่ทำให้นิวคาสเซิลกังวลหนักก็คือ การที่อิซักออกมาโพสต์ในอินสตาแกรมชัดเจนว่าความสัมพันธ์ระหว่างเขากับสโมสรเกินกว่าจะซ่อมแซมได้ พร้อมบอกว่ามีสัญญาที่ถูกหักและความไว้วางใจที่หายไป คำพูดเหล่านี้บอกทุกอย่างแล้วครับ ว่าใจของกองหน้าสวีเดนรายนี้ไม่ได้อยู่ที่ถิ่นเซนต์เจมส์พาร์คอีกต่อไป ตรงนี้ผมมองว่าถ้านักเตะยืนยันไม่ต่อสัญญาใหม่ นิวคาสเซิลก็แทบไม่มีทางเลือกนอกจากขายออกไป เพราะการรั้งนักเตะที่ไม่มีใจไว้ นอกจากจะทำให้ฟอร์มในสนามตก ยังอาจบั่นทอนบรรยากาศในห้องแต่งตัวด้วย ล่าสุด คีธ ดาวนี่ นักข่าวของ Sky Sport ยังรายงานว่า นิวคาสเซิลกำลังเร่งหากองหน้าทดแทนอย่างดุเดือด โดยเป้าหมายตอนนี้คือโยอันวิซ่าจากเบรนท์ฟอร์ดและยอร์เกนสตรานลาเซนของวูฟส์แต่ปัญหาคือข้อเสนอที่พวกเขายื่นยังไม่เพียงพอ เบรนท์ฟอร์ดปฏิเสธข้อเสนอ 40 ล้านปอนด์สำหรับวิซ่า ส่วนวูฟส์ก็บอกปัดข้อเสนอ 50 ล้านสำหรับสตรานลาเซนเช่นกัน สรุปคือนิวคาสเซิลกำลังแข่งกับเวลา ทั้งต้องพยายามรั้งอิซักและหาคนมาแทนเผื่อเสียเขาไป ส่วนฝั่งลิเวอร์พูลนี่ก็เหมือนนักล่าที่เฝ้ารออยู่แล้ว แค่รอให้เป้าหมายส่งสัญญาณชัดเจน ถ้ามองเชิงแท็กติกครับ อิซักถือเป็นกองหน้าที่เหมาะกับระบบของ Arne Slot อย่างมาก ความเร็ว การเคลื่อนที่อิสระ และความคมในการจบสกอร์ เขาอาจเป็นตัวเชื่อมเกมรุก ระหว่างกองกลางกับแนวรุกได้อย่างลงตัว คล้ายๆกับที่ตอเรสเคยทำในยุคของราฟาเบนิเตส แต่ต่างกันตรงที่อิซักมีความยืดหยุ่นเล่นริมเส้นได้ด้วย อย่างไรก็ตาม ค่าตัวระดับ 120 ล้านปอนด์ก็ไม่ใช่เงินเล็กๆ แถมยังอาจกลายเป็นแรงกดดันมหาศาลกับตัวนักเตะเอง เพราะอย่าลืมว่าในพรีเมียร์ลีกเราเคยเห็นกรณีของนักเตะค่าตัวแพง แต่ปรับตัวมาแล้วมากมาย ก่อนจบวันนี้อยากชวนแฟนหงส์แดงทุกท่านมาร่วมแสดงความคิดเห็นกันครับว่า ถ้าลิเวอร์พูลต้องจ่าย 120 ล้านปอนด์จริง ๆ คุณคิดว่า Alexander Isak คุ้มค่ากับเงินขนาดนั้นหรือไม่ หรือเราควรใช้เงินไปกับการเสริมหลายตำแหน่งมากกว่า การทุ่มกับกองหน้าคนเดียว ฝากคอมเมนต์และกดติดตามไว้ด้วยนะครับ
และนี่ก็คือทั้งหมดของหงส์แดงอัปเดตในวันนี้ครับ แฟนหงส์แดงทุกท่านคิดเห็นอย่างไรกับประเด็นนี้ อย่าลืมมาพูดคุย แลกเปลี่ยนมุมมองกันได้ในคอมเมนต์นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องหงส์แดงอัปเดตของเราไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวของลิเวอร์พูล เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่ติดตามครับ แล้วเจอกันครับ You never walk alone.